อานิสงส์ที่มุ่งหวังของการเจริญอนัตตสัญญา ภิกขุทั้งหลายเมื่อภิกขุหวังอยู่ซึ่งอานิสงส์หกประการย่อมสมควรโดยแท้เพื่อจะเข้าไปตั้งไว้ซึ่งอนัตตสัญญาในธรรมทั้งปวงอย่างไม่จำกัดขอบเขต หกประการนั้นเป็นอย่างไร คือ เราจักเป็นผู้ไม่มีตัณหาและทิฏฐิในโลกทั้งปวง ทิฏฐิอันเป็นเหตุให้กระทำความถือตัวว่าเราจักดับ ตัณหาอันเป็นเหตุให้กระทำความยึดถือว่าของเราจักดับ เราจักเป็นผู้ประกอบด้วยอสาธารณญาณคือความรู้อันไม่ทั่วไปแก่ปุถุชน ธรรมอันเป็นเหตุจักเป็นสิ่งที่เราเห็นแล้วด้วยดี และธรรมทั้งหลายอันเกิดแต่เหตุจักเป็นสิ่งที่เราเห็นด้วยดี ภิกขุทั้งหลายเมื่อภิกขุหวังอยู่ซึ่งอานิสงส์หกประการเหล่านี้แล ย่อมสมควรโดยแท้เพื่อจะเข้าไปตั้งไว้ซึ่งอนัตตสัญญาในธรรมทั้งปวงอย่างไม่จำกัดขอบเขต